บรรดาภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ไป ก็จะขอนำมาปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า ที่พูดมาแล้วเมื่อคืนก่อนเอามาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าตอนนี้ผมสนใจมาก และก็รักมากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา ก็มีความประสงค์อย่างเดียว คือต้องการจุดจบ เมื่อมาเปิดดูปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าตอนนี้รู้สึกว่า เป็นเรื่องที่น่าจะคิดจะจดจะจำเอาไว้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเป็นปฏิปทาที่ท่านปฏิบัติกันในชาตินี้เอง ในช่วงระยะเวลาใกล้ๆมันไม่ไกล แล้วก็เป็นคนที่เรานึกว่าเราจะมองเห็นหน้ากันได้ไวๆคือตายจากเราไปไม่นานนัก จึงเห็นว่าปฏิปทานี้ไม่น่าจะลำบากคือน่าจะทำกันได้ทุกคน แต่ผมนี่ก็มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่ง ว่าความปรารถนาของผมนี่ มันจะได้เหมือนท่านหรือไม่ได้ก็ไม่ทราบในชีวิตนี้แต่ความจริงใจน่ารัก ที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมานี่ ก็มีความปรารถนาอยู่อย่างเดียว อยากจะให้จิตของพระพุทธศาสนามันเสร็จไปจากใจ ถ้าถ้าบังเอิญชีวิตนี้ไม่สามารถจะทำได้ก็ตั้งตั้งใจทำชีวิตหน้าต่อไป ถ้าขณะใดที่ลมปราณยังมีอยู่ก็จะขอยึดถือถ้อยคำขององค์สมเด็จพระบรมครู โดยเฉพาะอย่างยิ่งยึดเอาแนวปฏิปทาของท่านผู้เฒ่านี้ปฏิบัติจนกว่าจะสิ้นชีวิต แต่กิจนั้นจะจบหรือไม่จบก็ตามใจ ถ้าระยำมากมันก็ไม่จบระยำน้อยก็อาจจะจบ ก็เอาเรื่องของท่านมาพูดกันใหม่เรื่องเก่าเล่าใหม่ ถ้าขึ้นต้นว่าพระพุทธโอวาทเป็นโอวาทอันสุดท้ายที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าเพื่อการจบกิจ ตอนนี้เราท่านหลายผมพอใจติดใจเหลือเกินคำว่าจบกิจ และถือว่าเป็นโอวาทสุดท้าย ตามบันทึกท่านกล่าวว่าทรงมอบให้ท่านพระมหาโมคคัลลานะ มาสอนแทนท่าน และท่านมหาโมคคัลลานะก็โปรด รับตรัสมาโปรดกล่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มาสอนแทนเวลานั้นเป็นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นี่ท่านทั้งหลายฟังแล้วแล้วก็ลองนึก นึกทบทวนดูว่าเวลาปฏิบัติของท่านน่ะ ท่านปฏิบัติเวลาไหนกันบ้าง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนี่ความจริงก็หลังเวลาอาหาร เข้าใจว่าหลังเวลาอาหารเล็กน้อยคงจะมีแขก จุดนี้แขกคงจะว่างไปนิดหนึ่งไม่อย่างนั้นคงจะไม่ปล่อยเวลาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที เพราะว่าตามปฏิปทาของท่านนี้ทราบอยู่ว่าตื่นขึ้นมาพับเวลาเท่าไหร่ก็ตามปฏิบัติทันที ถ้าเวลาจะฉันภัตตาหารก็ใช้อาหาเรปฏิกูลสัญญาเป็นปกติ นี่เวลาท่านบันทึกบอกว่า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเข้าใจว่าเวลาที่กำลังฉันอาหารอยู่ คงจะมีใครสักคนหนึ่งและพวกหนึ่งมานั่งคอย ขัดคอมาหา เรียกว่าขัดคอก็ไม่ได้เขามาหาก็ต้องถือว่าขัดคอก็ได้แต่ว่าท่านก็ไม่โกรธ ทำตามหน้าที่ ท่านกล่าวต่อไปว่าพระมหาโมคคัลลานะสั่ง ว่าให้กำหนดใจลงในความไม่มีของปัญจขันธ์ ปัญจขันธ์ก็ได้แก่ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันไม่มี มันมีก็เหมือนว่าไม่มีคือมันไม่มีการทรงตัว หาอะไรทรงตัวไม่ได้มีแล้วเดี๋ยวก็พังมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายไปในที่สุด รูปมันก็ปรากฏขึ้นเดียวเดียว ท่านบอกว่าชีวิตเหมือนความฝันรูปโฉมนมพรรณเหมือนดอกไม้ ไอ้ชีวิตของเราที่ทรงตัวอยู่นี่มันเหมือนกับความฝันมันมีอยู่แล้วไม่ช้ามันก็พังสลายไป รูปโฉมนมพรรณเหมือนดอกไม้ดอกไม้มันในที่แรกยังไม่ยังตูม ต่อมาก็แย้มทีละน้อยละน้อยบานเต็มที่มันก็สวย แล้วก็ร่วงก็โรยไปทีละน้อยละน้อยในที่สุดก็พังไป นี่สภาวะของรูปมันก็เป็นเช่นเดียวกัน ให้เสียงกลิ่นรสสัมผัสมันก็เหมือนกัน ท่านบอกว่าทุกสิ่งทั้งหมดนี้ จงรักษาอารมณ์ให้เป็นเอกอารมณ์ว่ามันไม่มี คำว่าไม่มีแน่ความจริงมันมีมีแล้วต่อไปมันจะไม่มีเพราะมันจะพัง รูปมันทรงอยู่ได้ไม่นานมันก็พัง เสียงที่เรามีความพอใจฟังแล้วก็หายไป เจอกลิ่นที่สัมผัสจมูกกระทบแล้วก็หายไป การสัมผัสที่พึงพอใจสัมผัสแล้วเลิกสัมผัสก็หายไป รส ที่สร้างความซาบซ่าน จากปลายลิ้นกลางลิ้นถึงโคนลิ้นรสก็หายไป อย่าไปสนใจมันว่ามีเพราะมันผ่านไปแล้วมันก็หมดไปไม่ช้าร่างกายมันก็สลายตัว ท่านบอกว่าจงรักษาอารมณ์นี้ให้เป็นเอกคตารมณ์ มีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มี แม้อันนี้เห็นจะได้แก่อากาสานัญจายตนะนะมั้งไปเทียบกันแต่อารมณ์พระนิพพานนี่เป็นอารมณ์อรหันตกิเลส อากาสานัญจายตนะที่ท่านเจริญกัน ให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องสลายไปว่างไปเหมือนกับอากาศ หรือว่ากินจัญญายตนะไอ้กินจัญญายตนะถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรเหลือหมด ไม่มี ไปลงกันตรงนั้น ได้เข้าไปในปัสนาญาณนาสัญญายตนะอารมณ์นี้ไม่ใช่ มันมีก็ทำความรู้สึกเหมือนว่ามันไม่มี ตอนนี้ถ้าว่าท่านสนใจในอรูปฌาน จะรู้สึกว่าง่ายจิตมันทรงตัวเห็นชัดๆ เป็นนั้นว่าท่านแนะนำว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ให้ทำความรู้สึกว่า ปัญจขันธ์ทั้งหมด และทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือ มีแต่หวนเข้าไปดูถึงมหาสติปัฏฐานสูตรก็จะรู้สึกว่าเป็นของไม่แปลก หลังจากนั้นท่านให้เพ่งอารมณ์ อาเพื่อนเพื่อมันเกิดขึ้นจากรูป อารมณ์ที่เห็นรูปเป็นไงรักในรูปรูปสวยทรงดีผิวสวย เสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสดี ไอ้คำว่าดีๆอย่างนี้ให้พิจารณาดู ว่าทั้งหมดนี้ที่มีสภาวะมีรูปเป็นต้น มันเป็นของที่ไม่มี ทำไมจึงว่าไม่มีมันมีนี่ มันมีแล้วมันเดี๋ยวมันก็ไม่มี ย้อนไปถึงปู่ย่าตายายทวดโคตรเง่าเหล่ากอเราตั้งแต่ตอนต้นๆเราอาจจะรู้ว่าพ่อเราเป็นลูกของใครลูกของปู่ปู่เราเป็นลูกของใครลูกของทวดทวดเราเป็นลูกของใคร ลูกของพ่อทวดแม่ทวด แล้วท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีไหมล่ะเวลานี้ ได้สรรพสิ่งของท่านหลายที่ท่านหลายมีทรัพย์สินอยู่มีบ้านช่องเรือนโรง เงินทองท่านหลายเหล่านั้นมันมีเหลือไหมมันไม่มี ทำไมว่าไม่มีมันหมดไปแล้ว ร่างกายท่านก็หมดแล้วก็เราล่ะ ยังจะมีอะไรต่อไปไม่มีอาการหมดหรือยังไง นี่ผมขยายนะครับ ท่านบอกว่าไม่ให้ยึดถือ คือให้ปล่อยไปเสียไม่เกาะอยู่ ไม่ยินดีคือชอบใจด้วยแล้วก็ไม่ยินร้ายคือไม่ชอบใจด้วย ในเมื่อมันทรงตัวอยู่เราก็ไม่ยินดี ถ้ามันย่อยยับลงไปเราก็ไม่ยินร้าย ปล่อยมันตามสภาพ จิตยอมรับนับถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดา ถ้าเรายังไปติดมันอยู่ก็ชื่อว่าเราเป็นทาสตัณหา เป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์เราจะไม่มีความสุขตลอดชีวิต แม้ตอนนี้ก็ควรจะคิดนะครับ ควรจะคิดตามผมได้ชอบจริงๆผมอยากจะภาวนาแม้บนเจ้าพ่อเจ้าปู่ที่ไหนเนาะ ถ้าทำใจของผมให้ได้อย่างท่านผู้เฒ่านี่จะเอาผมเท่าไหร่ผมก็ให้ถ้าผมมีนะ ใจแก้เสื้อแก้ผ้านี่ผมก็แก้ให้ถ้าใจผมได้อย่างนี้ผมพร้อม พร้อมที่จะยอมเป็นทาสรับใช้ด้วยประการทั้งปวงเพราะใจมันสบาย ให้กล่าวแต่ว่าให้ทำใจเป็นเอกคตารมณ์ให้อารมณ์มันทรงอยู่อย่างนี้เอกะแปลว่าเป็นหนึ่ง มีอารมณ์อย่างนี้อารมณ์เดียวที่เราจะทรงอยู่ไม่มีอารมณ์สิ่งอื่นเข้ามามาสอดแทรกเข้ามาเจือปน นี่ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดกิจของพวกท่านท่านทำความดีกันอยู่มากแล้ว เวลานี้มีมากท่าน ก็ผมถือว่ามากท่านนะอาจจะเหลืออยู่บ้าง จะบอกว่าหมดทุกท่านจะหาผมเดาเกินไป และบางท่านจะบอกว่าไอ้เจ้าเฒ่านี่โง่นี่ ฉันไม่ได้มีความคิดอย่างเธอสักนิดหนึ่ง เธอมาบอกว่าทุกท่านนี่ฉันไม่ได้ทำตามนะ ที่เธอพูดมาทุกวันทุกคืนน่ะวันละแต่กี่หนน่ะ ฉันไม่เคยเห็นด้วย นี่ฉันมาบวชนี่ฉันมาหลอกชาวบ้านเขาเล่นโกโก้ว่าฉันเป็นนักบวชเท่านั้น ฉันมานั่งเอาเปรียบชาวบ้านไอ้เจ้าเฒ่าบอกว่าทุกคนมันไม่ใช้ไม่ได้เจ้าเฒ่าไม่โง่ แต่ความจริงผมนึกว่าถ้าจะโง่ก็ยอมโง่แต่ต้องบอกว่าหลายมากส่วนมาก ที่ไม่ลงกับทุกท่านเพราะไม่รู้ใจท่านผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า ทุกท่านตั้งใจดีและมากท่านตั้งใจดีอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกิจของพุทธศาสนาถ้าไม่เพิกเฉย กิจส่วนตัวท่านไม่เพิกเฉยงานหลวงไม่ขาดงานราษฎร์ไม่เสียคนอย่างนี้ดีทุกคน อย่างนี้ปรารถนาอะไรก็ได้แต่ว่าอย่านึกว่าผมเป็นพระอรหันต์ไปแล้วนะ เวลานี้ผมกำลังจะพยายามผมคลำปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าพบนี่ผมดีใจเกือบตาย คิดว่าชีวิตนี้ของผมไม่เป็นหมันแน่ ผมไม่ได้มากผมก็เอาเอาน้อย เพราะผมเป็นคนอยาก ความรู้สึกของผมเป็นคนโลภมากอยู่เสมอ เห็นว่าผมไม่รู้จักพอสักที สร้างสมทุกสิ่งทุกอย่างอะไรก็ตามมีหรือไม่มีก็ทำได้ ทุกสิ่งทุกอย่างท่านหนึ่งเป็นความสุขส่วนตัวได้ใจสบาย สองมีความสุขเป็นส่วนสาธารณประโยชน์ได้ทำอะไรทุกอย่างปรารภตนเองเป็นสำคัญ ปรารภตนเองเป็นสำคัญยังไงคือว่าถ้าตัวเราชอบแบบไหนคิดว่าคนอื่นก็ชอบแบบนั้นทำให้มันเกิดความสุขไม่ได้นี่ผมเป็นคนตะกะตะคลามยาวอย่างผมน่าจะลำบาก เอาละเป็นเรื่องของผมผ่อนไปที่ผมไม่เห็นท่านผู้เฒ่าเข้าผมก็ตะกละมั่งสิ ชอบใจนี่ท่านก็เป็นคนห่างผมไม่เท่าไรนี่นา ทำไมท่านทำได้เราก็ทำได้แต่ทำได้เท่าท่านหรือไม่เท่าท่านก็ช่าง ไม่ได้มากก็เอาน้อยเอาให้มันได้เพราะมีวิสัยขโมย ขึ้นชื่อว่าขโมยแล้วเข้าบ้านใครต้องหยิบของให้ได้ไม่มากก็น้อยไม่งั้นมันเสียจริยาของขโมย ภาพพจน์ของขโมยมันจะเสียไปหมดเราต้องเอาให้ได้ ไม่ได้ทั้งห้าปัญญาขันธ์ห้าเอาหนึ่งก็เอาเดียว ตัดรูปไม่ได้ก็ตัดเสียงตัดเสียงไม่ได้ก็ตัดกลิ่นตัดกลิ่นไม่ได้ก็ตัดรสตัดรสไม่ได้ก็ตัดสัมผัส เวลานี้สบายตัดสัมผัสได้แล้วเพราะไม่มีเมียกับเขาอ่ะ มีก็มีไม่ได้นี่เป็นพระมันก็ต้องตัดไปได้หนึ่งละโกโก้ไปได้หน่อย ว่าต่อไปท่านบอกให้ทำเป็นเอกตารมณ์ให้อารมณ์สมอยู่อย่างนั้น อย่างเดียวอย่างอื่นไม่ปนไม่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลงรักษาไว้อย่างนั้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีมันสลายหมด ไม่ยึดไม่ถือมัน แล้วสอนต่อไปว่าให้ตั้งอยู่ในอุเบกขาญาณไม่ว่า เราจะไม่ยึดถือทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหลายเหล่านี้ เราจะเฉยโดยไม่ยอมรับอารมณ์อย่างนี้ไว้ในใจของเรา เพราะอารมณ์ที่ว่ารูปมันดีเสียงมันดีเนี่ย เป็นต้นไม่มีในใจของเรา เราทรงให้ทำใจนี่เป็นคำพูดของพระมหาโมคคัลลานะ ที่ท่านผู้เฒ่าทรงไว้ ว่าทรงสั่งมาให้ทำใจให้ผ่องใส ในพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ก็รู้จักกันแล้วนี่ โดยถือว่าสัตว์และบุคคลทั้งหมดควรได้รับความเมตตาคือความรัก ควรได้รับความกรุณาคือความสงสาร ให้ตั้งใจทำให้ดี โดยไม่เกียจคร้านนี่พระพุทธเจ้าสั่งมา สั่งพระมหาโมคคัลลานะมาบอกว่าหากไม่ประมาทจิตจะพ้นจากอาสวะ คือพ้นจากกิเลสทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ นับตั้งแต่วันนี้ไปจนครบหกสิบวัน ฟังแล้วท่านบอกว่าแหมพอฟังคำว่าหกสิบวันเท่านั้น คิดว่าวันที่หกสิบมันเป็นวันพรุ่งนี้ดีใจซะเกือบตาย ว่าเวลาหกสิบวันไม่ไกลสำหรับเรา ดูบันทึกของท่านต่อไป ท่านบันทึกไว้ว่ายี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหก ตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเก้าเป็นวันอาทิตย์ ครบกำหนดก่อนสิ้นเดือน ประมาณรุ่งอรุณคือได้อรุณใหม่ของวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหก ท่านเขียนไว้ของท่านอย่างนี้ก็ว่าไป ว่าไป ก็หมายความว่า ตอนว่าตอนก่อนท่านเขียนยี่สิบแปดกรกฎาคมตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเก้าตรงกับวันอาทิตย์ อ๋อหมายความว่าท่านอาจจะบอกว่าท่านปฏิบัติครบกำหนด ก่อนสิ้นเดือน ประมาณรุ่งอรุณของวันใหม่ของที่หนึ่งสิงหาคม ท่านบันทึกไว้แค่นี้ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงก็ฟังของท่านต่อไป ท่านบันทึกไว้ว่าพระขีณาสพพระขีณาสพนี่หมายถึงพระอรหันต์ คือเป็นผู้มีกิเลสสิ้นแล้วนะขีณาสพ แปลว่าเป็นผู้มีกิเลสหมดไปแล้วสิ้นไปแล้ว ได้มาบอกคาถาว่า ได้มาบอกคาถาเรียกจิตตนสำหรับเทศสำหรับอบรมสำหรับสนทนา ทำให้ใจคนน้อมมาหา คาถาว่าอย่างนี้นะ จิตตะมหาจิตตังปิยังมะมะ จำให้ดีนะครับ ว่าจิตตะมหาจิตตังปิยังมะมะท่านว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตแล้ว นี่ท่านอนุญาตแล้วก็ใช้ได้ของพระพุทธเจ้านี่ถ้าไม่ทรงอนุญาตใช้ไม่ได้ แต่พวกเรามาขโมยของท่านนี่เราก็คงใช้ได้อ๋อ พลิกมาหน้านี้เป็นว่าเข้าใจ ว่าท่านบอกวันที่หนึ่งนั่นหมายถึงว่าวันที่หนึ่งเป็นวันที่พระขีณาสพมาบอกคาถา พอมาถึงหน้านี้ก็พบบอกว่าสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหก ตรงกับขึ้นสิบสองค่ำเดือนเก้า ท่านบอกว่าเวลานี้วันนี้เวลาเช้า ตื่นขึ้นมา ลืมตาปุ๊บ ตามปกติกลางคืนก็ไม่ค่อยได้หลับองค์นี้ ดูปฏิปทาพอฟัดแหลก คือฟัดให้กิเลสแหลกก็ดีกว่าฟัดให้ร่างกายและจิตใจมันแหลกเพราะอำนาจกิเลสฟัด ท่านฟัดแหลกท่านบอกว่าเจริญสมณธรรมได้ผลด้านสมาธิสูงมาก จำไม่ดีนะ คำว่าสมาธินี่เราได้ถึงไหนรักษาอารมณ์ให้มันมากที่สุดดีที่สุดเท่าที่จะพึงรักษาได้ทรงไว้ได้ ท่านบอกว่าความจริงวันนี้ฟุ้งซ่านมาก ทั้งกลางวันและกลางคืน ท่านกล่าวต่อไปว่า ในระหว่างที่อยู่ระหว่างว่าโสดาละเอียด คำว่าโสดาละเอียดนี่หมายถึงพระสกิทาคามี จำให้ดีว่าการที่จะทรงจิตของเรานะ ดูปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าท่านจะไม่ยอมเชื่ออารมณ์ของท่านเด็ดขาด ถ้ามีอะไรสงสัยว่าจะดีใครว่าดีว่าเด่นไม่จะเป็นเสียงทิพย์เสียงสวรรค์ ท่านก็ไม่ยอมรับฟังไม่ยอมรับเชื่อถอยหน้าถอยหลังขยับขยายให้มันแน่ใจอยู่เสมอ นี่การปฏิบัติพระกรรมฐานเพื่อผลดีเนี่ยก็ทำกันอย่างนี้ จงอย่าลืมพระบาลีว่าตนาโจทยตานัง กล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนไว้เป็นปกติจะมีผลใหญ่ อย่าไปมองในด้านดีคือมองในด้านชั่วให้มาก คิดว่าเรายังเลวอยู่เรายังชั่วอยู่ มองโน่นนิดมองนี่หน่อยแม้แต่ชั่วนิดเดียวก็จับจิตว่ามันชั่วมาก จะได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจทำลายให้มันพินาศไป อย่าใช้คำว่าไม่เป็นไร ถ้าไม่เป็นไรแล้วก็เสร็จลงนรกทุกราย ท่านกล่าวต่อไปบอกว่าแม้แต่อยู่ระหว่างโสโสดาละเอียดคือพระสกิทาคามี ก็ จะมียังมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน จากไปนี้อีกไม่เกินสิบวัน จะถึงอนาคามีเห็นไหม โสดาละเอียดก็คือสกิทาคามี ถ้าจะเป็นหลงว่าโสดาละเอียดคือพระโสดาบัน แล้วเมื่อไรจะถึงสกิทาคามี ถ้าไม่ได้ว่าอย่างนั้นท่านบอกว่าอยู่ระหว่างนี้อยู่ระหว่างพระโสดาละเอียด และจากนี้ไปอีกไม่เกินสิบวันจะถึงอนาคามีคำจำให้ดีนะว่าไม่เกินนะ ไม่ใช่ครบสิบวัน และก็ไม่เกิน ครบกำหนดจากวันนี้ไปหกสิบวันก็จะจบกิจในพระพุทธศาสนาเป็นพระอรหันต์ ท่านบอกว่าฟังเพียงเท่านี้ใจก็ฟูดีใจเกือบตาย แต่ก็ระงับความดีใจไว้เสียได้ว่าเรามันเลวตรงไหนบ้าง ถ้าเรายังหาเลวจบพบไม่หมดความจบกิจพระพุทธศาสนาจะไม่มีสำหรับเรา ท่านก็มองหาความเลวทุกจุดในด้านสังโยชน์สิบประการ ท่านบันทึกต่อไปว่าสมเด็จโปรดให้พิจารณาความตายให้มาก นี่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จเอง มาทรงประทับยืนให้เห็นมีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการผ่องใส แล้วสมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัสว่าสัมภเกสีเอ๋ย เจ้าจนจะเสร็จกิจในพุทธศาสนาอยู่แล้วกิจอื่นของท่านของเธอจะไม่มีอยู่แล้วมันยังเหลืออยู่นิดหน่อย ในระหว่างนี้จงพิจารณาความตายให้มากอย่าสนใจกับกาย อย่าสนใจกับกายของเราอย่าสนใจกับกายของบุคคลอื่นอย่าสนใจกับวัตถุธาตุใดๆเราตายแล้วเรานำไปไม่ได้ เธอจงพิจารณาขันธ์ห้าให้ละเอียด อย่าข้ามแม้แต่จุดเล็ก ว่ารูปก็ดีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ดีมีอะไรบ้างที่เป็นเราเป็นของเรา วางภาระมันเสียหมด อย่ากำหนดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ตามบันทึกแต่งกล่าวต่อต่อไปว่าท่านมหากัจจายนะ ท่านบอกว่าการทำจิตพิจารณาขันธ์ห้าละเอียดนั้น ได้แก่การเข้าสมาธิให้ถึงที่สุด แล้วก็พิจารณาขันธ์ห้า ถ้าจิตมันเกิดมีอารมณ์ฟุ้งซ่านในระหว่างที่พิจารณา ให้วางภาระในการพิจารณาเสีย จิตจับสมาธิตามเดิมให้จิตอารมณ์ทรงตัว ให้มันทรงให้มากที่สุดสุดที่จะทรงได้จิตใจผ่องใสมีจิตเป็นเอกตาคือมีอารมณ์เฉยเป็นหนึ่ง แล้วก็จับจิตถอยลงมานิดหนึ่งใช้อารมณ์คิดพิจารณาขันธ์ห้า ให้ทำถอยหน้าถอยหลังไปอย่างนี้ ไม่ช้าจะจบกิจพระพุทธศาสนา เวลานี้กำลังใจของเธอเหลืออีกนิดเดียว คือเยื่อใยที่มีความสำคัญมาก นั่นก็ได้แก่อวิชชา อวิชชาก็คือฉันทะกับราคะ ฉันทะจงอย่าพอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลก ราคะจงใช้ปัญญาพิจารณาว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกไม่มีอะไรสวยไม่มีอะไรดี มันเป็นที่ขังของความทุกข์ และท่านก็บันทึกไว้บอกว่าเย็นใกล้ค่ำสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหก เป็นอันว่าการพิจารณาหรือก็ท่านพบกิจจุดนี้ของท่านมันตอนเย็นวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกอรบรรดาท่านทั้งหลาย เวลาการพูดไปมันก็ไม่มีแล้วนี่หมดเวลาพอดี จำปฏิปทาของท่านไว้ผมถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายมีกำไรเป็นกรณีพิเศษ และขอสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทุกท่าน จงพากันปฏิบัติตามปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าความดีจะถึงท่าน เอาละต่อที่นี้ไปขอทุกท่านทรงอิริยาบถทั้งสี่ประการให้ครบกำหนดจิตตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาอันสมควร สวัสดี